อีกบ่กี่มื้อเขาเจ้าก็สิออกไปอันบุญละ ทำความเพียรในป่า จาริคะ หรือจาลิงคะธุดงค์ ให้เขาเจ้าคุยกันได้ก่อน ว่าสิไปจักองค์ พอไปว่ามาถอยออกถอยออกแล้วก็มีเด้ <laughs> ย่านผีขาขามตายโลดมันเก่ง <laughs> พอไปว่ามาก็คอยถอยออกถอยออกไปซั่นเพิ่นย่าน เฮ้ยแต่บ่เอาตายแหลกมันสิเอาหยังแหลกเนาะธรรมะแหม แม่นบ่แลกมันก็ตายอยู่แล้วไง แต่บ่ความตายเขาไปเสี่ยงใส่นั่นน่ะ แต่ผู้จันยานอยู่นี่ก็ตายเบิดคือเก่าหั่นล่ะตายก็เลย เนาะตาสิน ตาสินจังบ่ย้าน <laughs> ย่านแต่อีฮิปโปตาสิน <laughs> เพราะมันหายอย่างนั้น ก็สิไปเป็น10พุละคือ หลวงตาสีหลวงตาหมาน มื้อนี้แหละก็ให้ไปในอันใกล้ๆนี่เด้อันพวกนี้ สิไปอันจังซั่นบ่ไหว <laughs> เอาไปหม่องมันมีหม่อง พอได้ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเด็กน้อย <laughs> เฮาก็เฮ็ดถนนเฮาต่อสำหรับอันคนที่บริจาคมาทั้งเบิดเฮาก็ได้อยู่ 2,500,000 เด้อ แต่เวลา คืออัน ยังไอ้ ปิ๊กบ่พรนภาหุ่งเมืองเพิ่นบ่ให้เว้าดอก ก็สร้างเพิ่นแล้วเฮาสิเว้าเนาะ 1,500,000 เว้าให้เพิ่นในจักน้อยแล้วเว้ยเพิ่นบ่อยากมีชื่อเสียงดอกแต่ว่าเฮาก็เว้าแน่ กับอัน สามีเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าสิให้ปากันน่ะเด้ <laughs> เข้าใจว่าให้ปากันนั่นน่ะ <laughs> อยู่ไผอยู่มันบัดนี้ แล้วเพิ่นกับอันนั้น อันอื่นพิเศษก็มีอยู่หังเบาๆเนาะ อุบไว้เนาะเฮา <laughs> อุบไว้ <coughs> อย่างพรนภาหุ่งเมือง 1,500,000 พุ่นละ แล้วเฮาก็เฮ็ดถนนแล้วอีดอกบาทนี่ <laughs> อีกอย่างหนึ่งเฮาไล่ผัวเพิ่นหนีไปหาเงินจักว่าล่ะ เฮาเอาเมียเพิ่นไว้เป็นตัวประกัน <laughs> ถ้างานฉันไม่เสร็จเนาะ เฮาบ่ให้เพิ่นเมื่อเด้จักว่าล่ะเอาไว้แต่ประกันเอาเงินขี่ข้อไว้ <laughs> ให้ผัวไปหาให้เมียอยู่ <laughs> เอาไว้เป็นตัวประกัน จังซั่นล่ะเว้ยเนาะ มาหาโจรเด้นี่ <laughs> เดี๋ยวผู้บ่ปากเห็นบ่ เขาบ่ได้คิดเสียดายเด้นั่นน่ะเขาซื่อๆอยู่เด้ บ่คือเฮาเด้20 บาทท่วงอยู่ว่าซั่นวัดพ่อวัดแม่กูเนาะ เขาบ่ให้ปากแต่ว่ากะสร้างกับปากเฮาเว้ยเนาะ <laughs> เที่ยวก่อนๆก็พุ่นละ ไปทางเดียวกันพุ่นละหมายถึงเขาเจ้าเฮ็ดมาบริจาคมากับพวกเฮานะ กับพวกเฮาก็แม่นแต่ว่ากับพุทธศาสนาหนทางแห่งความบริสุทธิ์ของเพิ่นเองนั่น ตลอดอยู่แล้วล่ะเพิ่นบ่ค่อยปาก แต่ก็ประกาศให้หมู่รู้จักนำเลยว่า คนที่ทำบุญคนที่ทำบุญแท้ๆทำทานแล้วเกิดเป็นบุญแท้ๆมีอยู่แถมซ้ำบ่ให้เว้า มันเฮามันคันปากมันอดมานานแล้วนี่จักบ่ล่ะ <laughs> อดมานานแล้วก็เลยเว้ายกเป็นตัวอย่างแน่นี่แหละทำทาน ดับทุกข์ของแท้ บ่ได้หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในทาน บ่อยากให้ผู้ใดรู้อีกบ่อ้างไผอีก กระซิบอีกเด้ นะจะพูดนะว่าเด้ ก็สร้างแล้วสูว่ากูพูดกูเว้ากูไม่พูด <laughs> ยังสั่นเลย เงี้ยเราว่ายายจอย จังสั่นแหละนั่นแหละผู้นั่นแหละ เมียเล่าขี้ร้ายขี้ร้ายดอก <laughs> ผัวเล่าขันรออยู่ แต่ว่าเขาสิเอากักเมียเราไว้เป็นตัวประกัน เขาสิไล่ผัวเราไปหาเงินบัดนี้ <laughs> ถ้าไม่ได้ตามนี้ฉัน จะไม่ให้ตัวประกัน <laughs> จังสั่นล่ะ <coughs> เบิ่งเป็นตัวอย่าง เบิดเมืองอำนาจนี่แหละ อย่าท่วงดีหลาย20 บาท20 บาทวัดพ่อวัดแม่กู แนวนั่นความนี่โอ้ยก็พ่อแม่สูละเฝ้าวัดอยู่หันจักบ่ล่ะบ่ได้ไปไส นี่ที่เขาเฮ็ดมาตลอด แต่ว่าเขาบ่ให้ปาก แต่ว่าเฮาเว้าอย่าพูดนะแต่ว่าเฮาเว้าเฮาไม่พูด <laughs> ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างแน่มันเท่าใดล้านแล้วเด้ ในสองคน อันนี้ คือมันก็สมกับนามสกุลเพิ่นนั่นแหละหุ่งเมืองแปลว่ารุ่งเรืองทั้งบ้านทั้งเมืองนั่นแหละ <laughs> รุ่งเรืองหรือแสงสว่างนั่นแหละหุ่งแปลว่าสว่าง ภาษาเฮาตะกี้เนาะ หุ่งเฮืองจักก็ล่ะทั้งสั้นแหละเว้ยเปิดทางสว่างให้จิตใจของคนพวก เมืองอุบลอำนาจนะ หลวงตาว่ามันตีปากให้แน่เด้อนะบ่ตีแล้วเหยียบแม่งโลดทั้งวายสัตว์ <laughs> เหยียบเลยเด้ บ่ตีจักว่าล่ะ ไปฟังเบิ่งไปหยังที่หลวงตาถ้าไปเมืองอุบล ฝากตีปากเจ้าอุบลตะกี้มันชื่อว่าอุบลเนาะ มันเป็นอำเภอซื่อๆเด้อันนี้บ่เหยียบแล้วอีพอว่ะโอ้บ่ตีเหยียบ เฮ็ดให้มันหูซะมั่งนะ ว่าคนที่ จิตใจของคนที่มันต่างกันกับตัวเองมันมีแบบใดเป็นแบบใด นั่นแหละ แต่ว่ามันต่างกันหลาย พวกทำทานเพิ่มทุกข์ ทำบุญก็แลกของ อ้างแล้วก็เป็นเจ้าของพร้อม เป็นเจ้าของวัดพร้อม เป็นเจ้าของข้อวัตรปฏิบัติให้พระพร้อมเด้ เป็นพระพุทธเจ้าใหญ่ไปเลยเด้ จักว่าล่ะ ต้องเฮ็ดแบบนั้น ต้องเฮ็ดแบบนี้ ต้องเฮ็ดนำมันนะ เฮ็ดหาพ่อหาแม่มึงวะ แต่พ่อแม่สูก็อยู่ในหั่นอยู่ เฮาบ่ได้เว้าพื้นไผเด้ เฮาก็เว้าลับหลังอีก เฮาเว้าออกอากาศเลย <laughs> เว้าคุ้มเบิดทั้งตนทั้งโตทั้งหัวมันนั่นแหละ พี่น้องยายจอย นั่นบ่ เลือดเดียวกัน เฮ้ย พวกบ่มีสมอง <laughs> นั่นแหละ ถ้าบ่ยกเอาคนผู้ใดผู้หนึ่งมาเป็นตัวอย่าง มันก็บ่ฮู้จัก เขามาเท่าใดล้านแล้ว 2 ล้าน 3 ล้านเข้าไปแล้วเด้นี่ เนี่ยเขาบ่ปากจักแอะเลย กูคันปากว่าศูนย์ <laughs> ประกาศให้เขาแน่ละเว้ย เนาะ นี่ไหม บุคคลตัวอย่างไหม ทำทานนี่ดับทุกข์ รู้จักบ่ล่ะ เป็นบุญนี่ บุญอันเกิดจากการให้ทานนี่ บ่ปรารถนาหยังเลยเงียบ เว้าก็บ่เว้า เป็นจั่งซั้น ให้มีตัวอย่าง ตัวอย่างให้มันเกิดขึ้นแน่ เขาเฮ็ดมาเท่าใดแล้ว เขาก็ยังบ่ปาก เป็นจั่งซั้น มีแต่บุคคลที่ทำเพื่อผู้อื่น แล้วก็เพื่อตัวเองน่ะ พ้นขาดจากความเป็นอัตตาตัวตนพร้อมเด้ นั่นแหละจั่งว่าเขาบ่ได้หวังหยัง บ่ได้หวังผลในทานว่าสิได้ไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นอันนั้นเป็นอันนี้ เป็นเจ้าของวัด เป็นเจ้าของศาสนา เป็นเจ้าของความรู้ ถ้าอันใดกูก็เฮ็ดผิดเบิด สูน่ะเป็นผู้รู้ ต้องมาสั่งให้กูเฮ็ดตามสูรู้ อะไรมันไกลกันคือหยังเด้ บ่ธรรมดาเด้ <coughs> เฮ็ดก็เฮ็ดเพื่อ ถ้าเฮาสิเว้าเรื่องอันโลกๆ ก็เฮ็ดเพื่อเจ้าของเด้นี่ ตัวเฮาเองบ่ได้เพื่อเด้ บ่มีความหมาย บ่มีค่า จักบ่ บ่ได้มีค่าหยังเด้นี่ ผู้พาเฮ็ดก็เลย พวกที่มีค่าอยู่ พอได้ให้เป็นแนวทางให้พวกเจ้าคิดตาม เดินตาม ทำตามมันเอง ที่พาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ก็เลย <coughs> คนละเรื่องกัน คนละอย่างกัน พวกนั้นเฮ็ดแบบบ่อยากได้ หั่งได้ นี่มันต่างกันเด้ เฮ็ดแบบบ่อยากได้ เฮ็ดบ่เอา หั่งได้ จนว่ามันยากนำนับเงินหลาย มันจนว่าสิบ่มีเวลาภาวนาพุ้นล่ะ <laughs> เพราะภาวนาหาหยัง เอาเท่านี้ก็ได้นะ เอาแค่ 20,000 กว่า เอาแค่ 300,000 กว่าก็ได้นะ กำไรเขาอย่าเอาเยอะว่าซั่น เห็นบ่ล่ะ เขาบ่ได้เว้าให้เฮาฟังเด้ แต่ว่าเฮาหังหูดี รู้จักบ่ล่ะ <laughs> พู้นเพิ่นไปหาโทรกันอยู่นั่น เฮาหังมันจากหูดี จักบ่ล่ะ มันมีกล้องวงจรปิด <laughs> จากกล้องวงจรปิดไปยายจ้อยบัดนี้ อยู่ในหูดัง กล้องวงจรปิดก็เลย หูก็อยู่ในหูดัง ตาก็อยู่ในหูดัง <laughs> แหละ ฟังออกก็ออก บ่ก็ซ่างเด้ เนาะ นะ ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างไผก็เลย เท่าใดมาก็ซ่าง บ่ให้เว้า บ่ให้ปาก บ่ให้ออก บ่ออกแล้วเฮาเอาเขาขังไว้ได้เฮานี่แหละ จะพูดนะ ก็บ่พูด แต่ว่าเว้า <laughs> ขนาดนั้นแหละ จื่อไว้บัดนี้ พวกอันเจ้าของวัด มันกูนายหลาย วัดพ่อวัดแม่หลาย วัดกูบัดนี้ เข้าใจบ่ล่ะ <laughs> พ่อแม่กูบ่ได้สร้าง กูสร้างเอง เข้าใจบ่ ก็จั่งซั้นตั๊ว อยากเฮ็ดให้มันสะเทือนมั่ง จะมีแต่ย้านหลาย ย้านคนเลว โลกนี้ย้านคนเลวเด้ แต่บ่เคยย้านคนดี แต่บ่ได้ฮู้จักว่าผลการกระทำคนดีนี่ มีผลหนักขนาดใด เป็นกัปเป็นกัลป์ ลงนรกขนาดใดบ่รู้ ถ้าคนเลวนี่ คนเกรงใจ เกรงใจว่าแต่ปากจั่งขึ้นเชื่อโลด ย้าน ย้าน ย้านหาพ่อหาแม่หยังบ่ <laughs> อีหลีเด้ ถ้าอันคนบ่ดีเว้าขึ้นน่ะ ย้านเกรงใจ จั่งซั้นอีหลี <coughs> คือเขาสิฆ่ากันจั่งซั้นแหละ แต่มันเถอะฆ่าแล้วพวกตำรวจก็หุ้มปกป้องไว้เด้ โอ้ย ฆ่าแม่งโลดไปหยังเกินนี่ มันคนทำลายผู้อื่นแหมเนาะ <laughs> เป็นจั่งซั้นเด้ เฮาก็เลย <coughs> ปกป้องไว้ ตำรวจหุ้มเป็นร้อย ป้องกันคนเลวนั่นแหละ มันฆ่าพ่อฆ่าแม่มันแท้ๆ ก็ยังหุ้มไว้เด้ ก็ปล่อยให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาจัดการกันเองบ่เป็นบ่ เขาพ้นวิสัยที่จะกระทำได้ก็แล้วตั๊วเนาะ โง่หลายก็เลย เอาคนเลวๆ มาให้มันข้างบ้านข้างเมืองขึ้นหยัง ส่ำกันกับยุงดอกว่าแต่วิญญาณ นั่นแหละ เปิดเผยสมั่ง อิหยังอิหยังก็เลย อย่าย้านคักหลายเถาะ พุทธเจ้าเฮาเสวยชาติเป็นโพธิสัตว์นำมาหลายแฮงเลยล่ะ <laughs> ว่าจะได้มาจั่งซี้ ยิ่งแล้วว่ายายจ้อยบาดนี้ ไป พ่อบัดนี้กินข้าวแซ่บแล้ว